เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ มาดูเด่นล่างกันครับ วันนี้วัน ที่ สิบสาม นะครับ สิบสาม เมษายนวันสงกรานต์นะครับ ขอให้ท่านมีความสุขกับครอบครัวนะครับ คิดหวังประการใดก็ได้สิ่งนั้นด้วยความรักและห่วงใยจาก KTV Channel ครับ โอเคครับ มาว่ากันเมื่อวานนี้ก็จัดของขวัญไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เด่นบนเด่นล่างเข้ามานะครับ สองตัวตรงๆนะครับ เด่นบนก็เข้านะครับ ถูกโฉลกจริงๆนะครับ ถูกโฉลกไอ้สามตัวเลขเด่นจริงครับ เด่นสองตัวนี้ไม่ไหวนะครับ พอเด่นสามตัวนี้เข้าเลย นะครับ มีดาวแล้วทีนี้ทั้งสองสูตรนะครับ เด่นล่างครับเมื่อวานนี้ครับบอกอะไรครับ สี่หกสาม สี่สามหกหนึ่งหนึ่งนะครับ นี่เลขหนึ่งเราครับเข้ามาในตำแหน่งนี้ครับหนึ่งหนึ่ง สี่สามหกหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งนะครับ ถูกต้อง เข้ามาแล้วครับสิบสองเมษายนนี่ครับหนึ่งหนึ่ง เราก็คำนวณให้ถูกต้องนะครับ เพราะมันชนกันกับเลขวิน แล้วก็เข้ามาที่หนึ่งหนึ่งเลขกันเรา นะฮะ ส่วนเด่นบนก็จะย่อย เด่นบนลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เด่นบน เด่นบนเมื่อวานนี้เราคำนวณกันนี่ครับสามสี่ห้าเลยครับสามสี่ห้านะครับ ออกอะไรครับสี่สามหกนะครับสี่กับสาม สามกับสี่เข้าตำแหน่งสิบร้อยบนนะครับจับเป็นคู่สามตัวใครจับถูกก็ถูกนะครับ ถ้าสี่สามตัวแรกแรกเอาสี่สามเอาสามห้าเอาสี่สี่ห้าเนี่ยไปจับคู่รันไปเลยสิบตัวนะครับรันไปเก้าตัวเราก็จะได้ทั้งหมดสามสิบชุดจาก หนึ่งพัน ชุดถูกไหมครับ ถ้าเอาตัวเลขแดงเนี่ยไปใส่กับตัวแปร x ตามนี้นะครับ ตัวเลขแดงไปใส่กับตัวแปร x นี่ครับเราก็จะได้ในหนึ่งถึงเก้าเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เก้าสิบชุดนะครับศูนย์ถึงเก้านะครับก็สิบชุดไอ้นี่สิบ สิบ สิบ สามสิบชุดในตัวหนังสือสีแดงเราก็ได้ทั้งหมดสามร้อยชุดเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็นี่เด่นบนเรียบร้อยจัดคลิปลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มาว่ากันเด่นล่างของเราดีกว่านะครับเด่นล่างที่มันเข้ามาหนึ่ง หนึ่งนี่เราทำยังไงนะครับเราใช้หลักร้อยบวกหลักสิบ ไปบวกศูนย์ สี่ สี่ของที่ครับสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะครับ เดินหน้าศูนย์เป็นสิบเอ็ดตัวเดิมเอาเลขหนึ่ง หนึ่งเดินหน้าสี่ได้ห้า ห้าเดินหน้าสี่ได้เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ออกหนึ่ง หนึ่งครับนี่ครับหนึ่ง หนึ่งมาประกบคู่กันกับเลขวินร้อยสูตรของเรานะครับเพิ่งทำใหม่ก็โอเคครับใช้ได้ครับหนึ่งก็เข้ามาในตำแหน่ง อ่าสองตัวล่างหนึ่ง หนึ่งนะครับนี่ครับสิบสองเมษายนสถิติตัวนั้นมันเก้างวดต่อมาก็จะสิบงวดแล้วกันนะครับ เป็นสิบงวด สองดาวครับนี่ครับถ้าย้อนไปสถิติตัวเลขนี่ครับหลักร้อยบวกหลักสิบบวกศูนย์ สี่ สี่นะครับถอยหลังไปแผ่นเดิมนะครับทวนนิดหนึ่งแปดเมษาหกเข้าสิบล่างหกห้า เก้าเมษาสองเข้าหน่วยล่างสามสอง สิบเมษาสี่เข้าสิบล่างสี่หก สิบเอ็ดเมษาเจ็ดเข้านะครับ หน่วยล่างสองเจ็ดแล้วก็เมื่อวานนี้ครับหนึ่งเข้ามาหนึ่ง หนึ่งครับสิบสองเมษา โอเคครับเราก็มาว่ากันต่อในแผ่นนี้ สิบสามเมษายน โอเคนะครับ สองดาวครับแปดงวดก็ไม่ให้สิบงวดนะครับเมื่อวานเก้างวดสิบงวด หลักร้อยบวกหลักสิบนะครับสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดเดินหน้าศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า เจ็ดหนึ่งห้าครับ ผมก็จัดเป็นชุดเลยนะครับหนึ่งห้าผมทำไมถึงเอาหนึ่งห้ามาก่อนนะครับเพราะว่ามันชนกับตัวนี้ครับหนึ่งห้าเจ็ด เลขวินเราเรียงตามลำดับเลยนะครับตามกรรมออกบ่อยจากน้อยไปหามากจากมากไปหาน้อยซ้ายไปขวาครับหกบ่อยที่สุดแล้วก็สองน้อยที่สุดนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นเลขหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดนี่ครับแต่จริงๆนี่ออกบ่อยสุดจะเป็นหกกับศูนย์นะครับหกกับศูนย์นี่บ่อยสุด โอเคครับผมก็ไล่มาตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสอง ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าสอง แล้วกันไว้นะครับก็มีเจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าตามนี้ครับ ทางนี้ตัวเลขบินมายังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตัวเลขบินมายังไงต้องดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เพราะว่ามันร้อยสูตรนะครับบินตัวนี้บินร้อยสูตรนะครับ บินร้อยสูตรครับโอเคครับ นี่คือหน้าจอคอมพิวเตอร์ นี่นะครับ เด่นสิบหน่วยล่างก็คือสองตัวล่างสูตรทั่วไปนะครับ ผมรันมานะครับทั้งหมดตอนนี้ตัดมาแค่เจ็ดงวดนะครับถูกทุกงวดนี่นี่คือสูตรที่หนึ่งครับแถวนี้เข้ามาหมดเจ็ดตัวเนี่ยนะครับ เข้ามาเนี่ยครับสี่ห้าห้าสี่นะครับสองตัวล่างวิธีการดูอันนี้หนึ่งหกครับมีนะครับครบในสูตรแรก ถูกต้องทั้งหมดเจ็ดงวดผิดไม่ผิดพลาดเลยสูตรที่สองสูตรที่สามไล่จากเรียงตรงนี้ไปนะครับทั้งหมดร้อยสูตร <laughs> คงยาวเลยครับแล้วผลการสรุปว่ายังไงครับสรุปนี่ครับจากสรุปสูตรทั้งหมดนะครับ ผลร้อยสูตรนะครับตัวเลขที่บ่อยที่สุดก็คือเลขหกครับ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลขศูนย์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขหนึ่งนี่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลขห้า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลขเจ็ดนี่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลขสามนี่ สาม หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไล่เรียงกันมาแล้วน้อยสุดนี่ก็คือเป็นเลขอะไรครับเลขเก้านี่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเคครับเราก็ตัดมาเจ็ดตัวนะครับ นี่ครับหก ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม สอง ประมาณนี้ครับตามนี้นะครับ อันนี้คือ หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม สองนี่นะครับ ตามนี้ครับ ก็เรียบร้อยครับ เราก็เอามาประกบกันมันก็จะมาชนกันสามตัวเลยนะครับอันนี้เป็นสูตรเก่าเล่าใหม่นะครับก็ได้เป็นชุดตามนี้ครับที่เรียนไว้นะครับลองพิจารณาดูครับวันนี้ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองดาวสิบงวดเด่นล่างสองตัวล่างนี่นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ อีกครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ